สวัสดีทุกคนวันนี้จะทำกีวีพาย ก็ใช้กีวีประมาณ 6-7 หน่วย แล้วก็แป้งข้าวโพด ครึ่งถ้วย น้ำตาล 50 กรัม น้ำมะนาว 2 ช้อนโต๊ะ อันนี้ส่วนผสมที่จะเทข้างบน เทราดข้างบนทีหลัง ปอกเปลือกกีวีเสร็จแล้วก็เอามาหั่น เลือกเอาชิ้นงามๆไว้แต่งหน้าทีหลัง อันที่เป็นเศษบางงามเดี๋ยวเราจะปั่น สับให้ละเอียด อันนี้เอาไว้แต่งหน้าด้านบน สับกีวีเป็นชิ้นเล็กๆ ตักกีวีใส่ในหม้อ น้ำตาลใส่ลงไป น้ำมะนาว 2 ช้อน โต๊ะ 1 2 แป้งข้าวโพดครึ่งถ้วยเอาไปเติมน้ำให้เต็มถ้วย คนให้เข้ากัน เตรียมไว้ เอาส่วนผสมของน้ำตาลน้ำมะนาวกีวีเอามาตั้งไฟคนให้ละลายก่อน พอน้ำตาลน้ำมะนาวกีวีสุก น้ำเดือด เทส่วนผสมของแป้งข้าวโพดกับน้ำลงไป เติมน้ำเพิ่มอีก ไปเรื่อยๆดูว่ามันจะเพิ่มอีกเท่าไหร่ ถ้ามันเหนียวเหนียวแบบขาว ให้แป้งสุกเหนียวใส สรุปแล้วเพิ่มน้ำอีก1ถ้วย ชิมดูเปรี้ยวหวานพอดีใส่เกลือนิดหน่อย เกลือนิดเดียวพอ ปิดเตาแก๊ส ทิ้งไว้ให้เย็น ทิ้งไว้ก่อน
Round 2.
ระหว่าง นี้มาปั่นส่วนผสม
Ready, go!
รองพื้น ใช้เนย ทั้งหมด เนยหรือมาการีน 200 กรัม น้ำตาลชั่งแล้ว 160 กรัม ผงวานิลาครึ่งซอง 1 ช้อนชา ประมาณ 1 ช้อนชา ไข่ 1 ฟอง ไข่ไก่ 1 ฟอง ปั่นน้ำตาลไข่เนยให้เข้ากัน ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ชั่งแล้ว 300 กรัมลงไป ปั่นรวมกัน ระหว่างนี้ไปเปิดเตาอบไว้ที่ 160 องศาค่ะ เนยทาพิมพ์ทาเนยทาพิมพ์เรียบร้อยแล้ว เอาที่ผสมลงไปรองพื้น ทำเป็นพื้นพายกีวี กดแป้งรอบๆ หลังจากได้พิมพ์ประมาณนี้เอาไปเข้าเตาอบก่อน ประมาณ 15 นาที พอเอาเข้าเตาอบประมาณ 15 นาทีออกมามันจะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็จะเอา ส่วนที่เรา ผสมไว้ เอามาใส่ข้างบน อันนี้ก็จะมีน้ำมะนาวแป้งข้าวโพดกีวีปั่น เกลือนิดหน่อยน้ำตาล แล้วก็จะมาทำด้านหน้า ทีนี้เราก็เอากีวีที่เราหั่นไว้ มาเรียงไว้ด้านหน้า แล้วเราจะไปเข้าเตาอบอีกหนึ่งที ทีนี้ก็ไปเข้าเตาอบรอบสองที่160องศา อีกประมาณ15นาทีครับเพื่อนๆ ทีนี้จะทำครีมเทียม สำหรับแต่งด้านหน้า ก็ใช้น้ำตาลทรายธรรมดา ใช้น้ำตาลทรายธรรมดา150กรัม เนย125กรัม แล้วก็จะใส่วานิลานิดหน่อย ใส่น้ำวานิลาหน่อย พอหอมหอม ใส่นมครึ่งช้อนโต๊ะ สีผสมอาหารสีเขียวหน่อยหนึ่งเพราะว่าเราทำกีวี เป็นสีออกเขียวๆนิดเดียว ใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเขียวอือ เสร็จแล้วก็ปั่นลูกเดียวเขียวลูกพ่อ ลืมเปิดไฟ ปั่นให้มันเข้ากัน แล้วน้ำตาลให้มันละเอียดเข้าไป ผสมกับเนยให้ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกัน กีวีพายของเราอบต่อ15นาทีแต่เลยไปยาวไปจนถึง30นาทีเลยเพื่อน เพราะว่าด้านหน้ามันแฉะๆอยู่ก็เลยอบ ต่อ30นาที160องศาออกมาจะเป็นแบบนี้ค่ะ รอปล่อยไว้ให้เย็นลงก่อน แล้วค่อยมาแต่งหน้าทีหลัง ใส่น้ำตาล ไอซิ่ง โรยข้างบน ตรงที่เป็นกีวีแบบหิมะ